ก๊อฟลอง quiz สวัสดีครับผมวันนี้ต้อนรับน้องบาสกับเซตใหม่ของเราครับผมเป็นคำถามชุดใหม่นะฮะเลือกหมวดก่อนเลยฮะเอ้ยเลือกเลือกอันนี้ก่อนดีกว่าเลือกจำนวนข้อที่จะเล่นก่อนกี่ข้อเออ
ไปครับ สี่ข้อครับ
สี่ข้อนะโอเคสี่ข้อครับจับหมวดได้เลยฮะ
สิบหกครับ
หมวดที่สิบหกนะครับ
หนังไทยคอมเมดี้
ครับสิบหกจะเป็นหมวดหนังไทยคอมเมดี้นะครับต้องทำให้ถูกแค่สี่ข้อเองนะทำเกินรอทำ
ครับ
ต่ำกว่าเละนะฮะ พร้อมแล้ว
ลุย
เริ่มครับไปฮะ
เอ ที เอ็ม เออรักเออเลอร์
ถูกครับ
ข้ามครับ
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 ข้ามครับ เพิ่งได้คะแนนเดียวนะ
ข้ามครับ
ข้ามนะ
ไปแมน
ไบแมนถูกครับสองแล้วสองแล้ว ข้ามไหม
ข้ามครับ
ข้ามนะ
ซักซีดครับ
ปักที่ถูกครับเฮ้ยสามแล้วอีกคะแนนเดียว
ข้ามครับ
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 ข้ามครับ เวลาเดินอยู่นะ
ข้ามครับ
ข้ามนะ
โอ้ยจำชื่อ
ข้ามไหม
หลวงพ่อฟ้าผ่าอะไร
หลวงพ่อฝ่าไม่ถูกครับเสียดายเดียว
ข้ามครับ
ข้ามนะ
ข้ามครับ
ข้ามครับ อีกคะแนนเดียวเองนะ
ข้ามครับ
ข้ามครับ ปุ๊บปุ๊บ
เหลี่ยมหน้าหัก
ยังไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับลุย
หมดเวลาครับผม
ใหญ่หัวร้อน
คะแนนเดียวทำไม่ถึงอ่ะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ